ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพอกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข <coughs> ลาวพัฒนาปู่คำชนเนาะพี่น้อง ครับมือวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่สิบแปดสิงหาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก สองศูนย์เก้า เจ็ดเก้าห้า ครับเลขล่างก็ออกเก้าเจ็ดเนาะพี่น้อง ครับมีผู้โศกผู้หมานบ่เนาะพี่น้องกับปู่คำชนนะครับ พ่อแต้มบ่อยากใส่คำว่าแตกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอาได้พี่น้องเด้อนี่ ครับวันจันทร์ที่สิบแปดสิงหาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาปู่คำชน บนล่างวิ่งรูดแปดกับห้า แปดกับห้ากับมาหาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ปูไปเน้นแปดสี่กับห้าแปดพี่น้องเก้าห้าเก้า วันนี้ชุดวินนะพี่น้องเห็นบ่ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็ยังมาอีกอยู่พี่น้อง นะครับ ห้าเก้าเข้าตัวกลับนะพี่น้องเนาะเลขออกเก้าห้า ก็ถือว่า เด็ก เขาเนาะพี่น้องเนาะเลขปูนกับบหลายหางนะพี่น้อง ครับชุดวินกับเขาล่างพร้อม เอามื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาปู่คำชนนะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด แปดกับหกนะครับ ครับชุดวินพี่น้อง หนึ่งสองห้า หก หกเก้าพี่น้องเบิ่งเด้อสังเกตเบิ่งชุดวินนะพี่น้อง ครับ จับคู่เด่นพี่น้อง แปดหก แปดเก้า หกเก้า หกหนึ่งนะครับ ครับส่วนตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะปูเป็นในที่ แปดหก หกเก้า นะครับ ครับเลขสามตัวพี่น้อง เก้า แปด หก เก้า แปด ห้านะครับ กัน ห้าหนึ่งพี่น้องตกกัน ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับได้พี่น้องเด้อห้าเก้าเลขออกเก้าห้า ครับฉะนั้นเราจะลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อปู่เพิ่นส่งมา ครับปู่คำชนพี่น้องลาวพัฒนายี่สิบทับแปดทับหกแปด บนโอวิ่งรูดบนล่างแปดกับหกชุดวินหนึ่งสองห้าหกเก้า จับคู่เด่นนะพี่น้องเนาะแปดหก แปดเก้า หกเก้าหกหนึ่ง ครับเลขสามตัวกับเก้าแปดหกเก้าแปดห้ากันห้าหนึ่ง ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังอีก พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกัน เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม